ชกกันในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า นะครับฝ่ายแดงก็คือราวีลูกสวนอายุ สิบแปด ปีจากกทมนะครับกทมเลยทีเดียว นี่แหละครับน้ำเงินเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ยกนี้ดูว่าราวีนี่ออกมาใช้จังหวะหลักเหลี่ยม ไม่มั่วไม่ปะทะนะครับมีหมัดเอาแล้วครับดักบวกกันแล้วไขพลาดนี้หล่นได้นะครับคู่นี้นี่แรงทั้งคู่ครับ
เอาบนเวทียกสามแตกหักแตกหักฝ่ายแดงวันนี้มาดูราวีราวีถีบยันแล้วนะเพชรโทบุกกระนำมาเลยนะครับนี่แหละครับ True4U มวยมันวันศุกร์ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานบริษัทเพชรดีเสนานะครับคุณวิรัตที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชคู่มวยเอ้ามันมันอย่างนี้เอ้า
ครับโอ้ยนี่ครับมาโอ้โหงัดศอกเข้าไปครับมาเอาคืนทันควัน โอ้โหนี่ครับ มาคู่นี้เจอกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์อ่าอย่างที่แจ้งไว้ครับจ่าฝูงแหมป้ายแดงเลยครับเมื่อวานธงน้อยลูกบ้านใหญ่ โอ้ยที่หมัดเข้าไปครับมาคู่นี้ผู้ชนะนี่มาโชว์ฟอร์มอีก สองสาม ไฟต์นี่โอกาสในการขึ้นท้าชิงครับแชมเปี้ยน กับแชมเปี้ยนคนล่าสุดอย่างธงน้อยนี่ มาได้ลุ้นเลยครับเพราะฉะนั้นนี่ครับโอ้ยไฟเตอร์มวยไทยฝ่ายน้ำเงินครับเพชรโทเปิดเกมมานักเลงเข่าจากนครศรีโอ้ยลาวีครับแม่ศอกศอก
เรียกว่าทั้งหมัดทั้งศอกนี่น่ากลัวด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดนี่มีสิทธิ์หล่นได้โอ้จิ้มท้องนำท่าสะดุ้งเหมือนกันตอนนี้เริ่มจะได้ใจแล้วเพชรโทมีเตะเจาะยางด้วยจิ้มลำตัวโอ้โหมามาเป็นชุดเลยครับชนนี้
โอ้โอ้
อ่ะ
กระดูกถึงไม่ถึงเนี่ยกระดูกถึงไม่ถึงเนี่ยเอาโอ้เพชรโทแกใส่เอาราวีราวีอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะแหม่นี่อย่าหยุดนะผู้โดยสารเต็มลำอย่าหยุดอย่าหยุดนะเอาเพชรโทเข้ากล้าต่อยลำตัวต่อยพุงต่อยพุงเอาราวีต้องโต้ต้องโต้
โอ้โหนี่ครับมาเริ่มเริ่มตั้งหลักได้แล้วครับฝ่ายแดง โอ้โหมวยเข่าอะไรเนี่ยฝ่ายน้ำเงินมาเพชรโทมวยเข่าแต่ว่านี่ครับมาหมัดมาศอกมาโอ้โหลาวีแหมงงงงอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มาเริ่มเริ่ม ฟื้นสติขึ้นมาแล้วตอนนี้ มาเอานี่ครับเอาคืนหมัดหมัดจิ้มเข้าไป หมดยกครับหมดยกนี่ครับมายกนี้ฉายเหมือนกันสำหรับราวีนี่ครับ ยกที่แล้วแหมงงไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ตั้งหลักโอ้ย
เอาละครับยกนี้นี่ทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่ามาให้เห็นกันแล้วนะครับไม่มีใครยอมใครแน่ราวีเองนี่ก็เดินเบียดแล้วไม่ถอยแล้วยกนี้เดินแทงเข่าแล้วก็ดูนะครับวงในใครจะตีใครมีลูกขวางแล้วก็มีศอกสลับมีหมัดโอ้โหบวกเหมือนกันเอาเลยครับใครดีใครอยู่นะครับต่างฝ่ายต่างโดนเลยครับตอนนี้
เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้เพลงสุรพลมาแล้วเสียวไส้เอาโอ้โห ราวีเพชรโท เพชรโท ราวีโอ้ยจะกองอย่ากองอย่ากองอย่าพึ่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 งทำเขาตั้งเยอะอย่าพึ่งยังวัดดวงกันอยู่ยังเอา ราวีมาบ้างแล้วราวีราวีราวีเอาเพชรโทเพชรโทเพชรโท
โอ้โหนี่ครับมาหัวก้อยเลยครับแลกกันแบบนี้ นี่ครับมาจิ้มหมัดศอกโอ้โหตอนนี้ โอ้โหทั้งคู่นี่มาอาวุธอย่างอื่นวางไว้ก่อนหมัดศอกหมัดศอกโอ้โหมาแต่ว่าเลือดยังไม่มาครับโอ้ยศอกอีกแล้วศอกอีกแล้ว
โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกนี่แลกกันน่ากลัวเลยครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับเรียกว่าเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันเลยครับใครจะพลาดเข้าจุดโฟกัสจังๆก่อนเท่านั้นแหละครับ
อ้าวมาดูใครน็อกใครใครน็อกใครใครน็อกใครเอาราวีเพชรโทเพชรโทน้ำเงินนะเอาเอาเพชรโทมาเสียบเอาเอาอย่าโย
อ้าว
โดนเหมาเลยนะครับโอ้โหใส่สูตรนั่ง เบนเลยทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหยกสี่นะครับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยโอ้โห แผลงฤทธิ์เลยนะครับแผลงฤทธิ์สุดๆเลยทีเดียววันนี้นะครับโดยชนะราวีลูกสวนในยกที่สี่โอ้โหมันระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่นะครับทางเพชรโทก็บวมอลึงชึงเหมือนกันโอ้โหเร้าใจอย่างนี้นะครับนี่แหละครับ True4U มวยมันมันสุกดูชัดๆให้จ่าๆอีกครั้งหนึ่งหนึ่งศอกปักษาแหวกรังเอาขวานลูกบวกมา ปังเข้าไป โอ้โห นี่แหละครับมันมันมันหยดจริงๆเนี่ยแทงไปนะครับเพชรโทฟันอีกดอกหนึ่งไปเลยนะครับโอ้โหเหมาเลยทีเดียวโอ้โห เนี่ยนี่มาดูภาพช้าๆอีกทีนะครับ ใครเนี่ยใครจะคาดคิดนะเนี่ยลงโอ้โหโดนโดนเยอะนะโดนเยอะคายพันยางเลยทีเดียว นี่นะครับแม่กระดูกกระดูกนี่สำคัญมากเลยนะ นี่เพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนี่บวมเหมือนกันนะครับ